โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม KINGNONKD Channel กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็สำหรับในวันนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของ One Piece Millenium นั่นเองนะครับก็เพิ่งเปิดใหม่ในไม่กี่วันนะครับผมหรือว่าเกือบจะเดือนแล้วแหละนะครับโอเคนะผมก็สำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนฟาร์มค่า stack ในเกมนี้นั่นเองนะผมก็คือ stack Devil Fruit นั่นเองนะครับโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก็ขอสักประมาณ 50 ไลค์แล้วกันนะครับก็ใครที่ติดตามผมลืมจะกดติดตามผมด้วยนั่นเองนะครับโอเคผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกไลค์ทุกการติดตามเลยนั่นเองนะครับโอเคถ้าใครกดแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยผมไปกันเลย โอเคผมก็มากันต่อแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนฟาร์มค่า Devil Fruit นั่นเองนะครับโอเคก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกไลค์ทุก subscribe เหมือนเดิมเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาโชว์ความสามารถพิเศษของตัวของผมเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับชึบ โอ้โหทุกคนเห็นเหมือนผมปะ มันจะเป็นหมัดเว้ยทุกคนมันจะเป็นหมัดนะหมัดแล้วเคลือบด้วยสีดำๆนะครับแล้วก็เวลาเราใช้ดาบเนี่ยมันก็จะเคลือบสีดำไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีเลยนะแต่ว่าผมว่าในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ของ One Piece Millenium นั่นเองนะครับมีผมคนเดียวนะที่ใช้นะครับพี่เลสไม่มีนะทุกคนเห็นปะพี่เลสไม่มีนะมีแต่ผมคนเดียวนะครับดูดิพี่เลสไม่สามารถใช้ได้นะครับเฮ้ยพี่เลสอย่าฆ่าผมนะอันนี้ก็คือพี่ RedDeMon นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรา พูดเยอะมากเลยนะครับก็อันนี้มันคือไฮคิก่อนนั่นเองนะครับก็พี่เลสเป็นคนช่วยผมหานะทุกคนอย่ามาตีผมพี่เลสปะโทนะครับโอเคนะผม ค่าของ Devil Fruit เนี่ยมันคือค่านี้เลยนะผมที่มันเขียนตัว S นำหน้าเนี่ยผมก็ไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับแต่ว่าไอ้ทุกอันเนี่ยผมรู้หมดเลยแต่ยกเว้นเนี่ยผมอ่านไม่ค่อยเป็นนะครับโอเคนะผมก็ไอ้ป้าย quest ใช่ไหมทุกคนมันจะมี3อันนะครับสำหรับคนที่แบบอยากฟาร์มค่า Devil Fruit กับค่าต่อยค่าตีนะครับก็มาฟาร์มอันแรกเลยนะครับแต่ว่าใครอยากฟาร์มค่าดาบนะก็สามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะผมค่าซอสนั่นเองนะครับ ค่าสุดท้ายก็คือค่า defense นั่นเองนะครับผมหรือว่าค่าเลือดนั่นเองนะแต่ว่าผมจะฟาร์มค่าอันแรกเลยนะครับปาพี่เลสเดี๋ยวเราไปจัดการไอ้พวกนี้ดีกว่านะพี่เลสพี่เลสน่าจะไม่ได้ยินผมนะเพราะว่าพี่เลสบอกว่าบ้านพี่เลสดังนะไม่สามารถอัดได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะผมมันบอกว่าให้ฆ่าไอ้เจ้าโจรป่าเนี่ยผมตั้งชื่อว่าโจรป่าแล้วกันนะพี่เลสอย่าฆ่าผม โอเคมาเดี๋ยวฟาร์มฆ่าโจรป่าเลยนะครับผมประมาณ7ตัวนะ โอเคฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มไปก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ผมใช้ผลสายฟ้าด้วยทุกคน แรงป่ะทุกคนทุกคนว่าดีไหมผมว่าไม่ดีนะ ผมว่ามันไม่ดีมากๆเลยด้วยนะครับ เพราะว่ามันยังกากอยู่นะแอดมินปรับดีๆหน่อยนะครับ เชึบ ดูดิทุกคนโอเคนะผมเวลาเรา ฟาร์มค่าของ quest เสร็จเนี่ยฟาร์มค่าของ quest ข้างล่างเนี่ยเสร็จเนี่ยมันจะเพิ่มค่าข้างบนมานะผมมันคือค่าอะไรไม่รู้นะแต่ผมว่ามันจะเพิ่มค่า Devil Fruit ละกันนะครับมันก็จะเพิ่มค่า Devil Fruit กับค่าต่อยมานั่นเองนะครับแต่ว่าผมฟาร์มค่าของเกาะเนี่ยมันจะขึ้นน้อยนะเพราะว่า stat ของผมเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปทำการไปฟาร์มเกาะดูเลยดีกว่าเกาะทะเลทรายนั่นเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราฟาร์มเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราทำการเดินทางไปเกาะทะเลทรายนั่นเองนะครับตอนนี้พี่เลสเปิดไมค์แล้วนะครับผม
ครับผม
อยู่แล้วพี่เลสหล่อไหมพี่ พูดตรงๆเลย
โอ้สุดยอด
อยู่แล้วใช่ไหมพี่
มันสุดยอดเลยฮะ
โอเคนะผมก็เด็กๆน้องๆที่ติดตามพี่เลสอยู่นะครับก็ฝากมาติดตามพี่ด้วยนะ
ไม่ไปที่ไหนคนกรี๊ด
โอเคมาเดี๋ยวเราทำการมาเกาะนี้เลยผมเกาะทะเลทรายนะเพราะว่าไอ้เกาะนั่นน่ะค่า
ครับผม
status ผมมันขึ้นช้ามากนะครับเดี๋ยวเรามาเกาะนี้เลยดีกว่านะครับผม โอเคนะผมทุกคนมาเกาะนี้ใช่ไหมทุกคนจะเห็นเป็นป้าย quest อยู่ข้างบนนะครับ เราก็กระโดดขึ้นมาเลยนะครับ ไอ้ป้าย quest เนี่ยจะพิเศษกว่าตรงนู้นใช่ไหมทุกคนทุกคนจะเห็นว่าป้ายตรงนู้นอ่ะมันจะมีแค่แถวเดียวนะครับผมแต่ว่าไอ้เกาะเนี่ยจะมี2แถวนั่นเองนะเอาง่ายคือข้างบนนะครับผมก็คือฟาร์มค่าจากไอ้พวกกระจอกกระจอกเนี่ยนะผมพวกกระกากนะแต่ว่า
ครับ
ค่าข้างล่างเนี่ยจะเป็น คอคไดนะครับผมถือว่าเป็นแปลว่่าคนที่โหดมากๆเลยนะผมแต่ว่าผมสู้ไม่ได้นะ
ใช จะได้ EXP เยอะ
ใช่จะได้ EP เยอะมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเราทำการรับอะไรเดียวดีพี่
ได้เงินเยอะ ครับผม
เลส
คือ อ้นต้องการเป็นพลังผลปีศาจหรือว่าต่อยแรงๆหรือว่าปืนแรงๆหรือดาบแรงๆเลือกเลย
ดีฟุตพี่ค่าผล
นี่ก็ต้องเป็น strength นะใบแรกเลย
สเต็งใช่ไหมพี่ โอเคปะเรารับเลยนะครับเพราะว่าพี่เลสฟาร์มไปเรียบร้อยหรือเปล่าหรือว่ายังพี่
ใช่ ใช่มาเลยตามมา
โอเคปะเราก็รับไปเลยนะครับ
ก็ทำการมาตรงเข้าได
โอเค
ปึ๊บ แล้วเข้าไดมันเดินไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
มันรีเลือดไหมพี่ถ้าเราไม่ตีอย่างเงี้ยมันรีเลือดปะ
เดี๋ยวพี่ดูแป๊บหนึ่งนะ
โอเค
นี่ไงคอคดามอยู่ด้านนี้อ้นคอคดามอยู่ด้านนี้ตาม
โอเคผมก็กระโดดไปพี่
ใช่ใช่อยู่ทางด้านนี้เลือดมันใกล้หมดแล้วอ้นไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ
น่าจะไหวพี่โอเคปล่อย พลังมังกรไป
โอเค
เฮ้ยพี่เลสผมกลัวตาย โอเคตายครับผมเรียบร้อยโอ
ยืนห่างๆดี เยี่ยม้
เมื่อกี้ทุกคนเห็นค่าผมปลาขึ้นโคตรเยอะอะ
ก็มีเอฟเฟกต์ไฟฟ้า
สุดยอดสุดยอดพี่เลส
โอเค
โอเคนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่มีเพื่อนช่วยอะไรพวกนี้นะครับก็รับอันข้างบนก็ได้นะทุกคนโอเคผมจะรับให้ดูนะครับแล้วก็ไปฟาร์มค่าพวก ต่อสู้กับพวกกระจอกเลยนะครับนี่เลย ไปแล้วก็ตีไปนะผมมันบอกให้ฆ่า9ตัวนะเราก็ฆ่าไปเลยครับผม
เป็นตัว ก็คือ
ฟาร์มไปเรื่อย
แต่ ค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนะถ้าฟาร์มตัวนี้แต่ว่ามันเป็นสำหรับ
ๆใช่ใช่นะครับผมแต่ว่าฟาร์มค่าไอ้พวกกระจอกเนี่ย
คนไหนใช้ผลโลเกียจะโอเค
ใช่ครับผมไอ้ฟาร์มค่าไอ้พวกเนี่ยคือมันจะได้
อืม
EXP น้อยมากนะครับ แต่ว่าใครสู้ไม่ได้ก็ สู้ไอ้พวกนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าข้อโคไดมันโหดมากนะครับสำหรับตัวผมยังสู้ไม่ได้เลยต้องให้พี่เลสช่วยนะครับ
ใช่
โอเคปะ
ตัวนี้ก็แค่มีผลสายโลเกียก็สามารถฟาร์มได้แบบชิวๆเลย
ใช่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายแบบ อย่างกับหนวดขาวเลยพวกเนี้ยก็น่าจะสู้ยากอยู่นะทุกคนถ้าคนเพิ่มแบบว่าเพิ่งเล่นใหม่นะครับผมผู้เล่นใหม่ประมาณเนี้ย
ใช
จะฟาร์มยากหน่อยนะครับ
่
โอเคเพราะว่าพวกเราสายเปย์ใช่ไหมพี่
<laughs> เปไป
พี่เปย์ดาบพี่เปย์ดาบโยรู้ให้ผมหน่อยก็ได้นะ จริงๆอ่ะ
เอ้ยเงินในกลุ่มไม่มีสักกับมีอยู่200 Robux เอง
ก็ให้ผมก็ได้พี่
<laughs> โอ้ย
เราทำการมาปล้นพี่เลสนะครับ
อ๋อทำการปล้นพี่อ่ะ
โอเค ตอนนี้มันเกิดอย่างพี่มันจะเกิดกี่นาทีอะพี่คอคได
5 นาทีเกิดตัวหนึ่ง
โอเค
บอส5 นาทีเกิดตัวหนึ่ง
เราก็ฟาร์มไปนะครับก็คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับช่วงนี้พวกผมก็จะแบบว่าทำคลิปนานขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ก็อ้นพยายามใช้ skill ด้วยใช้ skill ผลสายฟ้าด้วย
โอเค ผลปีศาจใช่ไหมพี่โอเคได้ได้ครับ
ใช่ มันจะได้ฟาร์มเร็วขึ้น
คือผลสิ ผมว่ามันไม่ work นะพี่ไอผลสายฟ้าเนี่ยมันคือผมว่ากากนะ
บอก
มันกากไงไม่รู้พี่เออใช่พี่คือตัว X อ่ะมัน bug หลายรอบมากเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู
มันเหมือนบินได้นะมันเหมือนบินได้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย ไม่บินไม่ได้พี่บินไม่ได้พี่บินไม่ได้
มันใช้ลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ปะ มันใช้ลอยขึ้นไปได้ปะ
ได้ไม่ได้มั้งพี่ไม่ได้ไม่ได้
อืม
โอเคนะครับ <laughs> ปล่อยนกไปนะครับโอเคก็เวลาเราฟาร์มค่า stack เสร็จเนี่ยเราก็ต้องไปรับใหม่นะนั่นเองนะครับเราไปรับก่อน
ใช่
เรารับรอ
เน้นเป็น strength กับเลือด
ใช่นะครับผมก็เอาง่ายคือ
ก่อน สองอย่างนี้ต้องมาก่อน
เน้นค่า strength แล้วก็ค่าอะไรนะพี่ defense ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
โอเคมาเดี๋ยวเราฟาร์มต่อนะครับรอคอโคไดเกิดนั่นเองนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม
จัดไป
ชึบชึบชึบจัดปุยจัดปุย
เดี๋ยวฟาร์มด้วยแล้วกัน ต้องการ defense
ก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่เลสด้วยนะครับผมจะเอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
ครับผม
เอาง่ายคือผมไม่ต้องโปรโมทก็ได้นะทุกคนก็น่าจะรู้จักแล้วนะครับ เขาดังเรื่องวันพีซมากนะทุกคน
<laughs> รู้จักตัวไหน
ทุกคน คือแบบวันนี้ผมมาเกาะคนดังเล่นอะไรประมาณเนี้ยทุกคน โอเคชึบโหดูดิมันปิว เราก็ต้องตามไปซ้ำนั่นเองนะครับชึบชึบ ผมชอบ skill ท่าซีมากพี่มันโกงนะผมว่า
ทำไมอ่ะกดลด skill สิ
มันจะเป็นแบบวงอ่ะพี่มันจะเป็นวงอ่ะพี่ มันจะเป็นวงอ่ะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูพี่แป๊บนึง
อ๋อบอลนี้ โอ้คล้ายๆกับบอลเนี่ยที่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นตัว V พี่
คล้ายๆกันไง อ๋อนั่นตัววีอ่ะ
ใช่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะพี่เลสดูดูดูดีๆชึบเนี่ยมันจะเป็นวงอย่างเงี้ยพี่วงสายฟ้า
โอเค โอ้ stun ด้วยนะ
อย่างเงี้ย ใช่โคตรเท่ แต่เนี่ย
มัน stun ด้วย
skill X มันชอบ bug อย่างเงี้ยพี่มันจะชอบทำให้แบบผมนอนประมาณเนี้ย
อืม
โอเคเราฟาร์มเรื่อยๆมันก็ดีอ่ะมันก็ดีอยู่อ่ะพี่แต่ว่า
แต่มันแรงอยู่นะรู้สึกว่าก็ไม่แย่ๆอะไรขนาดนั้น
มัน bug ยังเยอะอยู่นะผมว่า
โอเค
ชึบ อุ้ยปลาลูกบอลโคตรเท่เรา
ปาไม่โดน
มันปลายากมากเลยพี่แล้วต้องกระโดดด้วยใช่ไหมพี่เวลาใช้ปลาลูกบอลอะไรพวกเนี้ย
เลย พี่ไม่รู้ดิแต่สามารถพี่จะกระโดดแล้วค่อยโยน
มันจะง่ายเนาะ
โยนใส่พื้น ใช่สามารถพี่จะโยนใส่พื้น
หรือว่าเนี่ยดูดีบักเดี๋ยวผมจะลองใช้อย่างนี้ดูดีกว่าแบบว่ากระโดดแล้วก็ใช้ค่าตัวเองดู มันน่าจะต้องกระโดดด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวฟาร์มต่อนะครับ ชึบ
ยาวไป
แล้วก็ไปเก็บต่อ เก็บป้าย quest ต่อเรื่อยๆนะครับ โอเค เอาง่ายคือค่า Devil Fruit เนี่ยมันก็จะเพิ่มพร้อมกับค่าโจมตีนั่นเองนะครับเป็นค่าหมัดนั่นเองนะครับเนาะพี่เนาะ ชึบชึบชึบฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม
หน้ากูแบบ
แล้วก็ฟาร์มไปยาวๆนะครับ โอ้ยพี่เลสอย่าฆ่าผมนะ
อ๋อมันเกือบโดนอ่ะโทษ
<laughs>
<laughs> เอ้า
ผมเกือบตายนะพี่เลสดูดิ
เอ้ามันโดนเหรอ
ใช่เมื่อกี้ผมเกือบตาย
เราโดนเฉย
โอเคพี่เลสทำอย่างเงี้ยผม
sorry สีดา
เอาง่ายนะครับผมทุกคนเห็นฮาคิกรอบไหมอันนี้ผมไม่ได้โมนะ มีผมคนเดียวในเกมนี้ที่มีนะครับทุกอย่างที่พี่เลสพี่เลสลองเอาพี่เลสลองใช้ดู
โอ้โห ใช้อะไรอ่ะ
พี่เลสไม่มีเห็นไหมทุกคนพี่เลสอยากกดพี่เลสอยากกดเดี๋ยวน้องเขารู้
โอ้
โอเค
อ๋อได้ได้ได้พี่จะพยายาม
มีพี่คนเดียวนะครับที่ใช้นะครับ
ใช่
โอเค
ใช่ครับ
น้องๆก็อย่ามาด่าพี่นะ
เป็นฮาคิสำหรับผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้น
ผมว่าแม่งโดน dislike เต็มแน่พี่ดูจากทรงแล้ว โอเค
ใจเย็น
ไปเดี๋ยวเราทำการโจมตีต่อไปเรื่อยๆเฮ้ยเขาได้เกินเอ้า
โอเคเขาก็ได้เกิดแล้วเอ้า
<laughs> พี่ผมตายเลย โอเคนะครับผมก็ทำการมาแล้วนะครับเมื่อกี้เราตายนะทุกคนมาเราไปรับ
โอเค
quest เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ อ้นง่วงนอนเฉย
อยากหลับอยากหลับพี่โอเคมันเดี๋ยวเราก็ทำการกดไปตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยปะเดี๋ยวเราพี่เลสทำการโจมตีให้มันแล้วนะ
ๆเอ้ยอ้นอ้นเลือกดีหรือยัง
อะไรพี่
อ้นเลือกอะไรไป
เลือกอันข้างล่างพี่
ไม่เลือกของอะไร
defense
เออแล้วอ้นได้
เว้ย
EXP เท่าไหร่
ไม่ใช่ defense ดิพี่
ได้อะไร
ไอ้ค่าเนี่ยมัน
Strength
strength นั่นแหละพี่
แล้วได้ EXP เท่าไหร่
เดี๋ยวผมขอลองกดไปเรื่อยๆโอเคอ๋อมันจะสุ่มใช่ไหมพี่ให้เยอะๆเลยประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว แนะนำให้เอาเป็น2,500ขึ้นจะคุ้ม
โอเค 2,800ละพี่2,800
โอเค2,800 ถือว่าคุ้มเยี่ยมไป
โอเค นี่นะครับผมก็จะเป็น2,800นะเวลาเราฟาร์มไอเนี่ยเจ้าไอตัว Crocodile เนี่ยเราจะได้เงินประมาณ10,000กว่าๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับไปเดี๋ยวเรา
โอเคเข้าก็ได้ก็ใกล้ตายแล้วก็เหลือแค่รอตีแค่นั้นแหละ
ฟาร์มไปเลย
ระวังระวัง
ผมห้าวเกินพี่
<laughs> พี่ยืนให้มันมองพี่ตีเลย
ชึบ อุ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่เป็นไร
ไหวอยู่ทุกคน
นี่เอ้ยระวังระวังระวัง
พี่เลสผมจะตาย
ระวังระวังระวังพี่ล่อให้สุดแล้วสุดแล้ว
โอเคผมจะอยู่ไกลแล้วกันนะพี่ ตอนนี้ skill ผมหมด
skill ดาบใช้โดนนะ skill ดาบใช้โดนนะ
skill ดาบกดอะไรพี่
เอ้ย skill เท้าอายุโดนเท้าอายุโดนเท้าอายุโดนผู้ผิด เท้าอายุโดนเท้าอายุ
เฮ้ย ยังไงพี่กดยังไงอะถ้าอายุอะ
เมื่อ เท้าอายุกดตัว F อะตัว F
ผมใช้ไม่เป็นว่ะพี่
มียัง ตัว F อ่ะ
โอเคผมใช้ไม่เป็น
หรือยังไม่ได้ไปซื้อ
น่าจะไม่ใช่ยังไม่ได้ไปซื้อต้องซื้อที่ไหนอะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่พาไป
โอเคเรียบร้อย GG ครับผม
เรียบร้อย ได้ตายแล้ว
เรามาดู stack ของผม
โอ้คนสายฟ้ามันสตันด้วยตอนโดนเยี่ยม
อุ้ยทุกคนค่าผมขึ้นเยอะมากๆเลยนะทุกคนแล้วเราได้เงินประมาณ 80,000 กว่าละ
ใช่ อ้นมีเงินเท่าไหร่แล้ว
ฮะมีเงิน 80,000 กว่าพี่
มีเงินเท่าไหร่แล้ว โอเคแล้วอ้นกดตัว
ปะเดี๋ยวเราไป
R ได้ไหม
ยังไม่ได้พี่
แบบนี้อ๋อไม่ได้ใช่ปะไป
โอเคปะ
งั้นขึ้นเรือไป
เอาเรามีเรือไหมโอเค
เดี๋ยวพี่
มันอยู่ตรงไหนพี่เลสขับไปนะ
มาเดี๋ยวพี่พา
โอเคแล้วผมก็ค่าฟาร์มค่าไอ stack ของดีเวฟูดก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำการไปซื้อทาวายุก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าซื้อตรงไหนนะโอเค
ใช่ มีโซกับท้าวายุ
ก็ถือว่า
โซก็คือตัว R ที่พี่กดแล้วมัน warp ไปอะแหละ
อ๋อมันจะทำให้เร็วขึ้นเงี้ยเหรอพี่
ใช่แต่ว่ามันก็มี cooldown นะมันใช้ไม่ได้รัวหรอก
นานปะพี่นานปะ
ไม่มั่นใจอ่ะคือแต่ว่านานๆทีพี่ก็ใช้ได้ก็น่าจะนานพอสมควรนะ
โอเค
อืม
ก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปดูช่องพี่ RedDeMon ได้เลยนะครับผม
ครับผม
พี่เขาสอนเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเข้าใจง่ายนะครับเอาง่ายคือเข้าใจง่ายกว่าผมนะครับช่องผมก็จะเป็นช่องแบบมั่วๆทุกคนแต่ก็น่าจะเข้าใจอยู่เป็นบางอย่างนะครับโอเคมา พี่ ตัวไหนเอ่ย อันนี้เหรอพี่ใช่ปะพี่เลส
นี่คนคุยกับ
อ๋อ
นี่ไอ้ดุ๊ก
มันคือใครเนี่ย
มันคือคนขายท้าวายุ
โอเค
ไม่ก็
ซื้อ2อันเลยเหรอพี่หรือไงมันมีข้างบนกับข้างล่าง
อันข้างบนคือตัว R ส่วนอันข้างล่างคือท้าวายุเนี่ยท้าวายุตัวที่พี่กำลังจะใช้ดูเนี่ย
โอเคโอเคผมจัดหมดเลยพี่ไม่สนเลย
โอเคได้ ลองกดตัว R ดูดิ
เฮ้ยโอ้กด F
กดตัว F ดูใช่
เยสเค โคตรเท่ ปะเราไปลุยต่อเลยพี่
ครับผม
โอเคนะครับเมื่อกี้เราทำการเปลี่ยนเรือนะครับแล้วก็เราจะมาฟาร์มเกาะบาร์กี้นั่นเองนะครับก็คือเป็นเกาะที่แบบ
โอเค
ผู้เริ่มต้นเนาะพี่เนาะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมแนะนำนะเวลาเราฟาร์มเกาะแรกอ่ะแล้วเรามาฟาร์มเกาะนี้เนาะพี่เนาะหรือว่าไม่ใช่
อืม ครับ
ใช่แล้วเนาะพี่เนาะเพราะว่า
ก็ฟาร์มเขาได้เสร็จก็มาฟาร์มตัวนี้ต่อก็ได้เงินเยอะพอสมควร
โอเคปะเราเอาอันข้างบนนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยว
ข้างบนคือฟาร์มลูกน้องส่วนข้างล่าง
คือฟาร์มไอ้เจ้าบาร์กี้นั่นเองนะข้างล่างคือฟาร์มเจ้าบาร์กี้นะครับแต่ว่าข้างบนเนี่ยจะฟาร์มพวกลูกน้องนะแต่เมื่อกี้ผมเอาพวกลูกน้องมานะครับเราก็ตีไปเลยโอเคพี่บาร์กี้เกิดพี่บาร์กี้เกิดเราก็
โอเคมา ที่ บ้าจะโหดอย่าง
เอา พี่ฟาร์มให้ผมหน่อย
มาใช้ดาบ
โอเคพี่ผมขอนะพี่อย่าฆ่าตาย
อ่ะ
โอเค
เฮ้ยพี่เกิดไทยเชียเนี่ย
เราสู้
จัดไป
น่าจะได้
ลองยิงผลปีศาจใส่มาเลย
เดี๋ยว
มีเท่าไหร่ใส่หมด
โอเคเรียบร้อยครับผมลืมเปิดค่า
เยี่ยม
defense เอาพี่มันไม่ขึ้นเลยอ่ะพี่เลสตีมันตายปะเนี่ย <laughs> พี่เลส พี่เลสตีมันตายไปเนี่ยพี่
ถ้าเรากดจะถือ
มันไม่ขึ้น
พี่ไม่ได้ตีตาย
ดูดิ มันไม่ขึ้นนะทุกคนค่า stack ผมไม่ขึ้น
ไม่แล้วภารกิจหายไปไหม
หายพี่ ก็แปลว่าต้องได้สิแต่มันทำไมไม่ขึ้นวะพี่ เฮ้ยผมงงจริงนะเนี่ย เกมด้ีเกมดีพี่เรียกเกีมดี
ได ด
<laughs> โอเคนะครับผมก็ฟาร์มค่า
เกมดี
ดีฟุตก็จะมีประมาณนี้นะครับให้เรารับ quest อันข้างล่างนั่นเองนะครับรับ quest นะ
ใช่
อันข้างล่างนี่หรือว่าอันนี้ก็ได้นะครับ
แต่ว่าต้องรอบอสเกิดด้วย5
เอาค่า stack
นาทีเหมือนกับคอกได
ใช่นะครับมาเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจดีกว่าเนาะพี่เลส
โอเค
พี่เลสเลี้ยงผมนะวันนี้นะครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวพี่จะ
โอเคโอเค
มีเท่าไหร่พี่จะ
โอเคสุ่มไม่ได้ผลไฟนะพี่ ผมอยากได้ผลไฟกลับคืนมา จัดไปจัดไป
บาร์กี้ก็
เพราะว่าพี่เลสเนี่ยค่อนข้างที่จะรวยนะทุกคนเห็นแบบดาบเลยปะ ดูดิ
เกลือมาก
ดูดิทุกคนโอ้โหใต้เรือ สุดยอดนะครับแมปนี้ถือว่าทำมาดีนะครับผมก็ชอบอยู่นะ
ได้
ปะเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมว่าอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมว่าแมปเนี้ยมันไม่น่าเบื่อนะครับแล้วก็ผมว่ามันดีกว่าสตีฟวันพีซด้วยนะ มันบักเงินเลยไม่ได้นะครับ
โอเคมา เราจะมาสุ่มกับแจ็คแบ็กเซลมาร์เก็ตเซลเลอร์ก
โอเคจัดไป็พี่จัดไป
มากดตรงที่250,000นะในการสุ่ม มา
นะ
พี่มีเงินอยู่ล้านหนึ่งพี่จะสุ่มประมาณทีหนึ่งแล้วกัน
โอเค ผลอะไรก็ได้ ผลควันก็ได้พี่เอ้ยผมขอ ผมอยากได้
โอเคไป
พี่เลสเร็วๆก็มีน้องๆถามมาว่าพี่เลสเวลา
แต่ว่า
drop ผลปีศาจเนี่ยกดตัวอะไรพี่
กด backspace ปุ่มลบแต่ว่าค่อนข้าง drop ค่อนข้างยากหน่อยแต่
ค่อนยากนะครับ ต้องแบบต้องอยู่ใกล้ๆนะต้องให้ผมอยู่นิ่งๆก่อนดีกว่าพี่อ่ะ
พี่จะกดเป็นอย่างนี้แล้วกัน แต่พี่ ไม่พี่จะกด drop แล้วก็ โซลูพร้อมกัน
คือยังไงพี่
เห็นปะแต่ว่ามันไม่ออก ก็คือแนะนำ
โอเคแป๊บหนึ่งเสียงพี่เลสบักนะครับ เน็ตผมน่าจะกากนะครับโอเคแป๊บหนึ่งพี่เลสเขาน่าจะกำลัง
overdrop
โอเคเรียบร้อยพี่เลสเข้าตัวผมแล้ว โอเคเดี๋ยวเราทำการกินเลยดีกว่า3
สามารถบินได้
2 1ชิปเรียบร้อยครับผม
เอา ไม่น่า โอเคครับผมก็สวัสดีก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการ อยากจะรับชมเพิ่มเติมก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ใช่ครับผม บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับผม
Just in this dream forever. Just.